เจริญพรญาติโยม พบกับพระอาจารย์ไพรวรรณ์ ทีพารัตน์ ช่วงเช้าๆ พี่น้อง มื้อนี้เป็นวันพระ 8 ค่ำ เอ้ย วันพระใหญ่ 15 ค่ำ อยู่บรรยากาศอยู่วัดโสภาราม มื้อนี้ได้โอกาสได้มาเก็บภาพบรรยากาศ วันพระ 15 ค่ำ เดือน 4 ของเฮา ให้พี่น้องญาติโยมเบิ่ง บ่ได้ให้พี่น้องเบิ่งดนแล้ว ตามคำขอ FC พระอาจารย์ก็เลยจัดให้ จัดให้เลย เป็นภาพบรรยากาศนี่เป็นส่วนหนึ่งพี่น้องญาติโยม เป็นส่วนหน่อยนั่น ส่วนมากสิเป็นวันพระ พระเจ้าเพิ่นลงมา ญาติโยมก็สิหลายอยู่ดอก เพราะว่าเขามีไอ้เฮ็ดมันเฮ็ดหยังแหน่
พร้อม
ศีลห้า กำลังใส่บาตร ญาติโยมกำลังใส่บาตร
เทวดาบ่ขนดินบ่ เทวดาขนดินขอจักรถเด้อ
ใส่บาตร
ได้ยินแต่ว่านางฟ้าเอ้ย
ตักบาตร
บอกเทวดาให้เด้อ มันขนดินจะบ่ซ้อนแต่ขนดินจะพอดำจะไปดินจักรถ บอกพญาหงอกให้เด้อ บ่เห็นกันไร จักรถสองรถดินมาเทแน่
ตักบาตร
ย่านมีหม่องลงอยู่บ่
บรรยากาศตักบาตร
บ่ทันมี แต่ก่อนมันมีแล้ว ที่เห็นแบบๆ อยู่นางฟ้า
ญาติโยมกำลังตักบาตรมื้อนี้วันพระ
ได้ยินอยู่บ่
ในบรรยากาศ
บอกพญาหงอกให้แน่เด้อ เพิ่นมีหม่องลงอยู่ดินนั่นจักรถสองรถ ขนน่ะมาเทแน่ ต่อเติมเสริมสุด ไม้มันเก่าก็เปลี่ยนใหม่ หลังคามันก็เปลี่ยนใหม่ ถ้าบ่เปลี่ยนมันสิรั่วใส่หัว มันเก่ามันดอกก็บ่เปลี่ยน หาว่าเนี่ยผู้ขี้คร้านเนาะ เน้นกินแล้วนอนสบาย บ้านอื่นเขามีกุฏิไม้ มีหยังจักหลังสองหลังก็ยังดี เฮาบ่ทันมีคักก็เลยหาไม้คักมาใส่ หาก็เบิดน้ำมันคน เบิดน้ำมันรถ
จัดให้เลย นี่ล่ะทางบ้าน ลูกหลานเบิ่ง ไว้เป็นที่ระลึก ก็บรรยากาศที่ทำบุญตักบาตร ที่บุญที่เราทำ
กำลังดีเจ้า
ผู้เหลือคนจำไว้
มื้อนี้เว้าเทื่อแรกละ อันแนวนี้ดอก มื้อนี้เห็นพ่อแม่ผู้เฒ่าหลาย ว่าสิขอแค่เงินพอได้สมทบซื้อสังกะสีใส่หลังคากุฏิใหม่ โอ้ย ว่าใหม่ก็บ่แม่นเนาะ แต่ว่ามันสิได้มุงใหม่เบิดเด้ มันสิรั่ว รื้อออกมาแล้ว เพิ่นว่าอยากได้ใหม่ แล้วปรึกษากันสองสามคนว่า กับแม่ออก แล้วแต่ศรัทธา ว่าสิเอาผู้ละแผ่นมันสิหนักโพด เพราะว่าเม็ดหนึ่งน่ะมัน 100 กว่าบาท ที่ใส่ศาลานี่มัน 3 มิล เม็ดละ 130 ใส่ก็เป็นแถวขนาดกลาง ประมาณ 120 ก็ได้อยู่ว่า แล้ว แล้วแต่ศรัทธา เพราะว่าร่วมกันก็สิได้หลายแผ่นอยู่
เจริญพรญาติโยม มาพ้อกันช่วงแลงๆ พี่น้องญาติโยม หลังจากยามตอนเช้าให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ การทำบุญตักบาตรเป็นวันพระ แล้วก็ช่วงตกบ่ายมาประมาณบ่ายโมง 13 นาฬิกา ได้ยินข่าว เบิ่งข่าวบ่ดีปานใดกับพี่น้องญาติโยมแถวกรุงเทพฯ กรุงไทย เพิ่นไปทำการทำงานอยู่กรุงเทพฯ ได้ยินข่าวว่าแผ่นดินไหว พี่น้องญาติโยม ก็ขอความแสดงความเสียใจนำ ก็เหตุเกิดมัน เฮาก็บ่อยากให้เกิดดอกเนาะ พี่น้องญาติโยม พระอาจารย์ก็เป็นกำลังใจให้อยู่ทางพี้ละ ได้ยินข่าวแล้ว เบิ่งข่าวแล้วบ่ ก็ใจหายนำพี่น้องอยู่ดอก ผู้เพิ่นไปเฮ็ดการเฮ็ดงานก็ได้ มันคาดบ่คิด คู่มื้อนี้โลกมันบ่คือเก่า พี่น้องญาติโยม คนเฮามันบ่คือเก่า มันบ่ฮู้ คนคือพระอาจารย์เว้าละ เว้ามาหลายคลิปละ เฮาฮู้จักแต่มื้อเกิด มื้อตายเฮาบ่จัก คือเขาเว้า ความเจ็บความเป็นแขนคอคู่บาดย่าง ตื่นเช้าขึ้นมาเห็นหน้าจั่งว่ายัง พี่น้องญาติโยม เฮาไปทำการทำงานเฮาก็สู้ๆ ผู้ก็บาดเจ็บบาดหยังก็พระอาจารย์ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆ คนที่เกิด ที่อยู่ในบ่อนเกิดอุบัติเหตุอยู่หั่น พระอาจารย์ก็ตื่นมาเบิ่งข่าวอยู่ ก็ลูกถามมึงอยู่ ลูกหลานอยู่แถวนั้น มีทางบ้านเฮาทางพี้บ่ ทางมุกดาหารอยู่บ่ ทางพุ้นนะ อาจารย์ก็ถามข่าวอยู่ เหตุมันบ่คาดคิด มันก็ต้องคิดเด้พี่น้องญาติโยม นี่แหละคนเฮา ก็จั่งว่า เฮาจั่งหมั่นทำบุญไว้ เฮาไปอยู่เฮ็ดงานอยู่ไส เพิ่นก็มีเจ้าที่เจ้าทาง ก่อนเฮาสินอน เฮาก็กราบพระกราบหยัง แผ่เมตตองเมตตาเพิ่น ก็ทำการทำงานกัน มันบ่แน่นอนดอกพี่น้อง ความเจ็บ ความเป็น ความตาย ทุกคนต้องตาย ทุกคนต้องเจ็บคือกันพี่น้องญาติโยม แม้ขนาดเฮาย่างอยู่นี่ เฮาย่างไปไฮ่ไปนาไปดงไปทำการทำงานนี่ เฮาก็ยังเตะก้อนขี้หิน พี่น้องญาติโยม มันคันคนมันสิเกิด มันก็ต้องเกิดพี่น้อง หนีบ่ได้ หนีพ้นบ่ได้นะ ขอความแสดงเสียใจนำ พระอาจารย์ก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องญาติโยม อยู่ทางพี้ละ ทางมุกดาหารพี้ละ พระอาจารย์ก็ได้เป็นกำลังใจให้พี่น้องญาติโยม มีแต่ทางอีสาน หรือพี่น้องทางลาว หรือทางใดก็อย่าที่เฮ็ดงานอยู่หั่น ก็ขอความ เสียใจนำกับพวกผู้ที่เสียชีวิต อาจสิหลายหลายคนอยู่ดอก ก็เป็นไปได้ คันบ่เกิดเป็นหยังกับ พระอาจารย์ก็ขอสาธุสาธุนำให้ทุกคนปลอดภัย ครั้งนี้ มันบ่อยากเกิด เหตุมันเกิด มันก็ต้องเกิด มันเอาแน่นอนบ่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่แน่นอนพี่น้อง เดี๋ยวมาพ้อกันยามตอนแลงๆ อาจารย์ก็ได้ นั่งอยู่ฮ่มมันฮ้อนพี่น้อง มื้อนี้เบิ่งข่าวนั่นล่ะ ประมาณบ่าย 2 บ่าย 3 นี่ล่ะ พระอาจารย์เห็นข่าว ก็เบิ่งอยู่ เบิ่งจักเท่าใดรอบพุ้นล่ะ ก็เลยบ่ได้อันนั้นออกมาตามพี่น้อง ยังตูมตาม ฮะ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับเป็นไหม สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เร็ว สวัสดีดี ใส่กล้องเลยเร็วๆ ใส่หมาน่ะ หมาน้อย
นี่หมาอยู่นี่จ้ะ
ฮะ มันตายเหรอตูมตาม
ได้
ฮะ
มา
เอามันไปกินน้ำเนี่ย
ไปกินน้ำไป
เอามันไปกินน้ำเนี่ยไป
กินน้ำไป
คุณอยู่ก๊อกคุณตัวนั้นไปเปิดใส่ให้มันกินอยู่ก๊อก เอามันกินน้ำเนี่ยมันหิวน้ำ
ค่อยกินบ่
น้ำก็เบิ่งเลยอยู่ในกระติกน่ะ
ใส่
นั่น พูนไปพูนอยู่กระต๊อบพูนไป เบิ่งอยู่กระต๊อบ เอ๊ะ ให้แมงไม้บินเข้าตาเฮา แมงมี เนาะ แมงมีบินเข้าตาพี่น้อง แสบแสบ มืนตาเกือบบ่ขึ้น แมงไม้ แมงมีบินเข้าตาแสบเลยพี่น้อง อยู่กระติกนั่นเด้ เอาก็ไปแล้วล่ะ เอาขวดไปกรอก เอานำเขาไป ฮะ บ่มีหยังพี่น้อง มื้อนี้ก็สิขอจบคลิปส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ไผมักไผชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ สวัสดีครับ ตูมตาม เร็วๆ ยกมือขึ้น สวัสดีครับก่อน เห็นไหม